ไปซ้อมได้แล้ว
ไอตื่นไปซ้อม
ไปซ้อม
จัดการเลยเบค
เดิน เดินไปซ้อม ไปซ้อม ไปซ้อมตื่น ลืมตาลุกอย่าไปซ้อม
โอเค
ลุกไปซ้อม
เออ
ลุกเดี๋ยวนี้ ค่อยกลับมาให้ เอาว่าปืนแก๊ปสิไปซื้อมาฝาก
เอา หัวจะไหนนอนนึง
ไปไปซ้อม ไปซ้อมของเงินในสิไปซื้อมาให้
เร็วๆไปเล่นมาเล่นไหม
ไป
ซ้อมเสร็จ
ไปไหม
ตีบอลเล่นเป็น
เอา
อุ้ยเดี๋ยว
มีแต่เตะบอลเป็น
เออไปไปไปเตะบอล
เตะบอลก็ได้
แต่ว่า
เตะได้อยู่แต่ แต่ขอถอดรองเท้า
แต่ว่า เอ เร็วๆคนนี้ก็ได้เห็นว่าน่ะเขาขึ้นล่ำละ ไปซ้อมได้แล้ว
ไอตื่นไปซ้อม
ไปซ้อม
จัดการเลยเบค
เดิน เดินไปซ้อม ไปซ้อม ไปซ้อมตื่น ลืมตาลุกอย่าไปซ้อม
โอเค
ลุกไปซ้อม
เออ
ลุกเดี๋ยวนี้ ค่อยกลับมาให้
เออ
เอาว่าปืนแก๊ปสิไปซื้อมาฝาก
เอา หัวจะไหนนอนนึง
ไปไปซ้อม ไปซ้อมของเงินในสิไปซื้อมาให้
เร็วๆไปเล่นมาเล่นไหม
ไป
ซ้อมเสร็จ
ไปไหม
ตีบอลเล่นเป็น
เอา
อุ้ยเดี๋ยว
มีแต่เตะบอลเป็น
เออไปไปไปเตะบอล
เตะบอลก็ได้
แต่ว่า
เตะได้อยู่แต่ แต่ขอถอดรองเท้า
แต่ว่า เอ เร็วๆคนนี้ก็ได้เห็นว่าน่ะ ไปซ้อมได้แล้ว
ไอตื่นไปซ้อม
ไปซ้อม
จัดการเลยเบค
เดิน เดินไปซ้อม ไปซ้อม ไปซ้อมตื่น ลืมตาลุกอย่าไปซ้อม
โอเค
ลุกไปซ้อม
เออ
ลุกเดี๋ยวนี้ ค่อยกลับมาให้
เออ
เอาว่าปืนแก๊ปสิไปซื้อมาฝาก
เอา หัวจะไหนนอนนึง
ไปไปซ้อม ไปซ้อมของเงินในสิไปซื้อมาให้
เร็วๆไปเล่นมาเล่นไหม
ไป
ซ้อมเสร็จ